เมื่อวานนี้ตั้งใจหนีผัวออกมาเที่ยวว่าสิเลาะอยู่เลาะกินเดิกๆจั่งสิเข้าบ้าน เมื่อวานนี้อยู่ในตัวเมือง Stuttgart เนาะ เพิ่นก็มีคอนเสิร์ตหั้นนะ แต่ว่าเราก็บ่ฮู้ดอกว่ามีคอนเสิร์ตอิหยัง ก็เป็นแบบว่าบังเอิญบังเอิญ ข้อยก็ได้ คึกคักดีขนาด คนน่ะหลายหลายมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าข้อยก็มาคนเดียวเด้ ข้อยก็มาหาย่างเลาะเล่นเบิ่งหั้นเบิ่งนี่เนาะ ก็เข้าฮ้านนั้นแล้วก็ออกฮ้านนี้หั้นล่ะ เข้าฮ้านเสื้อผ้าแหน่ ฮ้านของใช้แหน่หั้นนะ ก็เข้ามาในฮ้านของซาร่าเนาะ ทุกเทื่อที่เข้ามาในฮ้านนี่นะ บ่เคยได้ของเลยเด้ข้อยนะ จักมันเป็นอิหยังกับฮ้านนี้หั้นนะ แต่ว่าเสื้อผ้าเพิ่นมันก็งามงามเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คนมันหลายโพด ย่างไปก็บ่ม่วนดอก ก็เลยคิดในใจว่า มื้อหน้าก็จั่งสิมาเบิ่งใหม่หั้นนะ ออกจากฮ้านซาร่าแล้ว แล้วก็ย่างสะเง้ออยู่คนเดียว ข้อยก็ได้ ก็เลยเข้ามาเบิ่งเกิบซะ พอดีก็ในใจนี่ก็อยากได้เกิบแต่โดนแล้วล่ะ ข้อยก็ได้ แต่ว่าก็เบิ่งไว้ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ได้ดอก มื้อนี้ก็ได้ สเปกมันก็ยังบ่ได้ตามที่เราต้องการหั้นนะ มื้อนี้นะ ไปบ่อนใดนะ ทุกฮ้านนะ คนหลายอีหลีเดะ ข้อยบ่เคยเห็นว่าคนหลายแบบนี้จักเทื่อ ตั้งแต่มาอยู่ใน Stuttgart เนาะ เป็นนำเฮาแบบบ่ค่อยออกเฮือนบ่ อันนี้ก็ได้ หั้นล่ะ ก็เลยมาในฮ้านเอเชีย ก็เลยซื้อพริกแกงเขียวหวานไปนำ ก็ได้อันเดียวนั่นล่ะ ข้อยก็ได้ มื้อนี้ออกมานะ ก็เลยมาหานั่งดื่ม ก็นั่งอยู่ใกล้ๆแถวที่เพิ่นจัดคอนเสิร์ตล่ะ มันก็มีเพลงฟังนะ แต่ว่าเราก็บ่เห็นอิหยังดอก เพราะว่าเราก็บ่ได้ซื้อปี้ซื้อตั๋วเข้าไปเนาะ ก็เห็นแต่ไฟที่เพิ่นเปิดไว้ก็ยุบๆยับๆไปหั้นล่ะ ข้อยหั้นน่ะอยากนอน อยากนอนเด้ ก็พอดีกำลังอยากนอนพอดี เพิ่นก็มาเล่นอิหยังของเพิ่นบุ ตีลังกงตีลังกา เปิดเพลงเสียงดังๆอยู่นี่ ตาก็ซืดม้อยก้อยขึ้นมาเลย ข้อยก็ได้ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิออกมาเที่ยวเดิกๆจั่งสิกลับบ้านหั้นนะ แต่ว่าทุกคนเอ้ย ข้อยน่ะมาย่างเลาะอยู่นี่ประมาณ 7 โมงแลง 8 โมงแลงซี้นะ หรือว่าทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่มเนาะ ข้อยหั้นน่ะอยากนอนแล้วข้อยน่ะ ตาหั้นมึนสิบ่ขึ้นแล้ว ปกติเนาะ ข้อยเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยออกเที่ยวตอนกลางคืน บ่ไปทางใดเลยแหละ ค่ำมาแล้วก็อยู่เฮือนจั่งซี้ พอได้ออกมาทั้งทีน่ะ บ่ไหวทุกคนเอ้ย อยากนอนแฮงหลายข้อยหั้นน่ะ ก็เลยกลับมาบ้าน มาฮอดบ้านก็ประมาณ 9 โมงแลงหั้นนะ หรือว่า 3 ทุ่มเนาะ มาฮอดแล้วก็อาบน้ำอาบใน อัดวิตามิน กินน้ำมันงาดำสกัดเย็นไปเนาะ อันนี้ก็กินเป็นประจำละ ซ่อยบำรุงเล็บ บำรุงผม แล้วก็ซ่อยให้นอนหลับดี โอ้ย มาฮอดบ้านน่ะ จะแม่นข้อยมีแฮงเด้ ทุกคนเอ้ย หั้นล่ะ ก็แนวคนบ่มักออกบ้านเนาะ